มารี อองตัวแนต Marie Antoinette หรือพระนามเดิมคืออาดัชสมาริอาอันโทนีอาโยเซฟาโยฮันนา Maria Antonia Josepha Johanna ประสูติเมื่อวันที่สองพฤษภาคมคศหนึ่งเจ็ดห้าห้าที่พระราชวังเชิญบรุนกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียโดยเป็นพระธิดาของจักรพรรดิฟรันที่หนึ่งแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แกรนด์ยุคแห่งตอสคานากับจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาแห่งฮังการีและโบฮีเมียอาชดัชเชสแห่งออสเตรียพระนางถูกเลี้ยงดูโดยอาญาติเหล่าข้าราชบริพารของราชสำนักมาดามเดอบรองเดสและต่อมาโดยมาดามเดเลเชนเฟลผู้เอ คมงวดภายใต้การสอดส่องดูแลอย่างเข้มงวดของจักรพรรดินีผู้มีแนวความคิดล้าหลังเกี่ยวกับการเลี้ยงดูโอรสและธิดาดอวยการควบคุมสุขอนามัย และกระยาหารอย่างเข้มงวดและการทรมานร่างกายด้วยกิจกรรมหนักหน่วงสำหรับมารี อองตัวแนตเติบโตขึ้นโดยที่การศึกษาของพระนางค่อนข้างถูกปล่อยปละละเลยทรงสามารถอ่านออกเขียนได้เมื่อมีพระชนมายุเกือบสิบพรรษาทรงอักษรภาษาเยอรมันได้ไม่ดีนักตรัสภาษาฝรั่งเศสได้น้อยนิด และยิ่งถ้าเป็นภาษาอิตาลีแล้วพระนางตรัสได้น้อยมาก แม้ว่าทั้งสามภาษานั้นจะเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในบรรดาราชนิกูลของออสเตรียก็ตามมารี อองตัวแนตได้หัดเล่นฮาร์ปซิคอร์ดกับคริสตอฟฟิลบันกรุ๊ปคีตกวีชื่อดังและเรียนนาฏศิลป์ฝรั่งเศสกับโนแวร์เมื่อพระมารดาต้องเลือกระหว่างนักแสดงสองคน เพื่อให้ทรงหัดการอ่านออกเสียง และร้องเพลงเอกอัครราชทูตฝรั่งเศส ได้ทัดทานอย่างเป็นทางการเนื่องจากเห็นว่านักแสดงไม่มีคุณสมบัติพอมาเรียเทเรซาจึงได้ขอให้เขาจัดหาครูที่ราชสำนักฝรั่งเศสรับรองมาให้ผู้ที่ถูกส่งมาคือบิชอปแห่งแวร์มงผู้นิยมในยุคเรืองปัญญาและผู้ นิยมศาสตร์แห่งการคัดตัวหนังสือโดยเขาเป็นผู้ที่แก้ไขข้อบกพร่องทางการศึกษาของมารี อองตัวแนตได้สำเร็จ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของราชวงศ์ออสเตรียที่นิยมส่งลูกหลานไปโดมกับราชวงศ์ต่างๆในประเทศยุโรป อย่างไรก็ตามในแง่ความสวยมารี อองตัวแนตได้ชื่อว่าเป็นพระธิดาที่มีพระสิริโฉมงดงามที่สุด ในหมู่พระราชธิดาในอีกหลายพระองค์ซึ่งแม้พระนางจะไม่ได้มีความโดดเด่นด้านการศึกษาแต่มีความสามารถด้านดนตรีแต่งกายด้วยแฟชั่นที่ทันสมัยรวมถึงมีเสน่ห์ด้านการพูดจาที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้คุยกับพระนางต่างก็หลงใหลในตัวมารี อองตัวแนต ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน คศหนึ่งเจ็ดหกเก้า มากีแห่งดูฟอร์ดได้มาสู่ขอมารี อองตัวแนตที่ตอนนอนนั้นมีตำแหน่งเป็นอาดัชสมารีอาจากราชวงศ์ฮาร์ปของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เพื่ออภิเษกกับมกุฎราชกุมารแห่งฝรั่งเศสคือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก ลุยส์สิบหกเดอ france เมื่อพระนางมีพระชนมายุได้สิบสี่ ชันษา การอภิเษกสมรสของทั้งคู่เป็นไปเพื่อสานสัมพันธ์ให้ดีขึ้นของราชวงศ์ออสเตรียกับราชวงศ์ฝรั่งเศส ที่ในอดีตเคยเป็นปฏิปักษ์กันกันมานานแต่คนฝรั่งเศส จำนวนหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มคนเคร่งศาสนาที่นำโดยยอดยุคแห่งโชเซนเอกอัครราชทูตฝรั่งเศส ได้คัดค้านการอภิเษกสมรสในครั้งนี้ทำให้เกิดการริเริ่มใช้คำเรียกพระนางว่าผู้หญิงออสเตรียที่ใช้เป็นคำสบประมาทเนื่องจากชาวฝรั่งเศสมองว่าชาวออสเตรียบ้านนอกต่ำต้อย และพูดคนละภาษาชาวออสเตรียพูดภาษาเยอรมัน ชีวิตคู่ที่ไม่ราบรื่น ชีวิตหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ฝันไว้ช่วงแรกพระนางต้องมีการปรับตัวหลายอย่างเพราะความแตกต่างระหว่างธรรมเนียมออสเตรียกับฝรั่งเศส พระนางต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายนับไม่ถ้วนต้องทนทุกข์กับการปรับตัวให้เข้ากับพระราชพิธีและขนบธรรมเนียมประเพณีแบบฝรั่งเศสไหนจะพระสวามีที่ถูกสอนให้รังเกียจออสเตรียและจะพยายามตีตนออกห่างจากพระนางด้วยการหนีออกไปเข้าป่าล่าสัตว์ตั้งแต่เช้าตรู่ทำให้พระนางทรงเกลียด และอึดอัดกับการใช้ชีวิตกับผู้คนรอบข้างเป็นอย่างมากแต่ต่อมาก็มีมารีเตเรส ทั้งคู่เริ่มมีสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาอย่างแท้จริง หลังจากแต่งงานกันได้สามปีซึ่งพระเจ้าหลุยที่สิบหกก็ยังไม่ยอมมีลูกกับพระนางปล่อยให้พระนางเผยข่าวหรืออื้อฉาวการแบ่งพรรคแบ่งพวกดึงเข้ากลุ่มในพระราชวังส่งผลทำให้มารี อองตัวแนต ในวัยเพียงสิบหกชันษาใช้ชีวิตแบบอิสระและสนุกไปวันๆจัดงานเลี้ยงอารูฟุ่มเฟือยอย่างไม่ได้รับรู้เหตุการณ์บ้านเมืองเลยแม้แต่น้อยว่าฝรั่งเศส ในขณะนั้นวิกฤตหนักถึงขั้นราษฎรอดตายกันเป็นจำนวนมากเป็นเวลาหลายปี ขณะเดียวกันด้วยความที่พระนางมารี อองตัวแนต ต้องการพิสูจน์ตัวเองพระนางจึงทุ่มแท้กับเรื่องเครื่องหอมเครื่องแต่งกายและการประทินโฉม จึงใช้เงินจำนวนมากไปกับการปรับโฉมตัวเองให้กลายเป็นสาวฝรั่งเศส ที่ราชวงศ์ให้การยอมรับรวมถึงงานอดิเรกอย่างการร้องเพลงของพระนางก็ทำให้มีการจัดปาร์ตี้ในพระราชวังบ่อยๆนอกจากนี้พระนางถูกรายล้อมด้วยพระสหายสนิทจำนวนหนึ่งเจ้าหญิงแห่งลอมบานบารอนแห่งเบอร์ซองวานดยุคแห่งกงยีรวมถึงโยลองเดอโปลัสตรงกับเคาเตสแห่งโปลินยักษ์ซึ่งสร้างความอิจฉาริษยาให้แก่นางสนมคนอื่นๆด้วยการจัดหาเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับจำนวนมากจัดงานเลี้ยงหรูหราฟุ่มเฟือยอและจัดเกมการละเล่นที่มีเงินเดิมพันจำนวนมหาศาลเหล่านี้เองที่ต่อมาทำให้คณะปฏิวัติฝรั่งเศสสามารถนำมาใช้ปลุกกระแสความเกลียดชังในหมู่ประชาชน ในช่วงระยะต่อมาแม้ว่าจะประสบกับความยากลำบากมาก่อนหน้านี้แต่ในท้ายที่สุดทั้งสองพระองค์ก็ทรงมีรัชทายาทสืบเชื้อพระวงศ์รวมสี่พระองค์ได้แก่เจ้าหญิงมารีเตเรส เจ้าชายหลุยโชเซฟโดแฟงแห่งฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยที่สิบเจ็ดแห่งฝรั่งเศสและเจ้าหญิงโซฟีเฮเลนเบียทริกแห่งฝรั่งเศส คดีสร้อยพระศออันอื้อฉาว คดีสร้อยพระศอคือหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ และชะตากรรมของมารี อองตัวแน็ต ราชินีแห่งฝรั่งเศสอย่างมาก โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศส และถูกนำมาใช้เป็นข้อกล่าวหาสำคัญเพื่อโจมตีพระนาง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ได้มีการสร้างสร้อยคอเพชรอันงดงาม และมีค่ามากเส้นหนึ่งขึ้นมา ซึ่งช่างทำเครื่องประดับชาวฝรั่งเศสสร้อยคอเส้นนี้ถูกนำเสนอขายให้กับพระราชินีมารี อองตัวแน็ตแต่พระนางปฏิเสธที่จะซื้อ โดยมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมาดามเดลามอตที่หลงไหลในชีวิตอันหรูหราฟุ่มเฟือยได้วางแผนที่จะหลอกลวงให้พระคาร์ดินัลเดโรองเชื่อว่าพระราชินีต้องการซื้อสร้อยคอเส้นนี้ เธอแอบอ้างว่าเป็นตัวแทนของพระราชินีและโน้มน้าว ให้พระคาร์ดินัลซื้อสร้อยคอให้พระราชินีเมื่อเรื่องราวถูกเปิดโปงออกมาว่าพระราชินีไม่ได้เป็นผู้สั่งซื้อสร้อยคอเส้นนี้แต่ภาพลักษณ์ที่เสียหายไปแล้วนั้น ยากที่จะกอบกู้คืนมาได้หลายคนเชื่อว่าคดีสร้อยพระศอเป็นเพียงการใส่ร้ายป้ายสีพระนางเพื่อให้เกิดความชอบธรรมในการโค่นล้มระบอบกษัตริย์ Let them eat cake วลีที่เป็น fake news ยุคแรกๆพระนางมารี อองตัวแน็ตเป็นหนึ่งในราชวงศ์ยุโรปที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีมากที่สุดคนหนึ่งเช่น การที่พระนางอาบน้ำบ่อย ก็มีคนเอาไปลือว่า เพราะพระนางคบชู้เป็นต้น แต่ข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่สุดคือประโยคที่ว่า Let them eat cake ว่าพระนางเป็นคนพูด จุดเริ่มต้นของ fake news ยุคนั้นมาจากการที่ประชาชาวฝรั่งเศส เริ่มบ่มเพาะความแค้น จากภาวะอดอยากขบวนการปฏิวัติได้แพร่ข่าวว่าพระนางมารี อองตัวแน็ตพูดว่า Quils mangent de la brioche ที่หมายถึงการแนะนำประชาชนที่ไม่มีแม้ขนมปังจะกินให้ไปกินเค้กแทนในว่าพระนางแสดงออกถึงความไม่ใส่ใจความยากลำบากของชาวฝรั่งเศส ที่กำลังเผชิญกับความอดอยากข้าวยากหมากแพง แต่ตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีหลักฐานว่ามารี อองตัวแน็ต เคยพูดประโยคดังกล่าวนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าประโยคนี้เป็นเพียงการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อโจมตีพระนางและราชวงศ์ เพราะคำพูดนี้เกิดขึ้นมาก่อนที่มารี อองตัวแน็ต จะได้เป็นราชินีของฝรั่งเศส โดยที่มาที่แท้จริงของประโยคดังกล่าวคือ Jean-Jacques Rousseau นักเขียนชื่อดังที่เคยกล่าวถึงประโยคคล้ายคลึงกันนี้ในหนังสือคำสารภาพ Confessions ของเขาที่เล่าถึงเรื่องราวของเจ้าหญิงผู้หนึ่ง ที่ไม่สนใจความยากลำบากของประชาชน และแนะนำให้พวกเขากินขนมปังริยอตแทนขน มะปัง อีกอย่างที่บ่งบอกว่ามารี อองตัวแน็ต ถูกจ้องโจมตีก็คือช่วงหนึ่ง ที่พระนางเบื่อหน่ายกับสังคมจอมปลอม ในพระราชวังที่เหมือน ต้องแสดงละครตลอดเวลาจึงสร้างตำหนักเล็กๆรอบนอกพระราชวังแวร์ซายเพื่ออยู่อาศัยอย่างสงบ โดยพระนางแต่งตัวไว้ง่ายด้วยผ้าฝ้ายและได้ให้จิตรกรมาวาดภาพเพื่อนำไปแสดงในปารีสแต่กระแสโจมตีก็ยังถาโถมทั้งถูกตั้งคำถาม จากชาวปารีสว่าทำไมไม่ใส่ผ้าไหมของฝรั่งเศส แต่งตัวโป๊เปลือยรวม ถึงการไปสร้างตำหนักใหม่ ก็เป็นความฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น การปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า การปฏิวัติฝรั่งเศส French Revolution คือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงปีคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้าถึงคศหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าซึ่งส่งผลกระทบต่อการเมืองสังคม และความคิดของมนุษย์ทั่วโลกอย่างกว้างขวางการปฏิวัติครั้งนี้ได้โค่นล้มระบอบกษัตริย์อันเป็นที่ยั่งยืนของฝรั่งเศส และนำไปสู่การก่อตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศส ช่วงนั้นพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกกับพระนางมารีอองตัวแนต ถูกอัญเชิญมาอยู่ที่พระราชวังตุยเลอรี่ก่อน ที่จะถูกไต่สวนโดยคณะผู้แทนของสมัชชาแห่งชาติพระองค์ได้ตอบคำถามอย่างคลุมเครือคำตอบที่ถูกตีพิมพ์ เผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากจนมีกระแสเรียกร้องให้ถอดถอนพระองค์จากตำแหน่งกษัตริย์ ด้านพระนางมารีอองตัวแนตได้พบกับอองตวนบานาฟอย่างลับๆซึ่งต้องการโน้มน้าว ให้พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกยอมรับตำแหน่งกษัตริย์ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยในที่สุดเมื่อวันที่สิบสามกันยายนพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกก็ยอมรับระบอบประชาธิปไตย และในวันที่สามสิบกันยายนได้มีการยุบสภาที่ปรึกษากษัตริย์และตั้งสภานิติบัญญัติขึ้นมาแทนที่ อย่างไรก็ดีข่าวการทำสงครามกับราชวงศ์ของประเทศเพื่อนบ้านได้แพร่สะพัดไปทั่วในบรรดาเชื้อพระวงศ์ของยุโรปทั้งหมดออสเตรียทำให้ชาวฝรั่งเศสรู้สึกกดดันที่สุดประชาชน จึงได้ลุกฮือขึ้นต่อต้านมารีอองตัวแนต และเรียกพระนางว่าเป็นนางปีศาจหรือไม่ก็มาดามผู้เป็นปฏิปักษ์ต่อกฎหมายและยังกล่าวโทษว่าพระนางเป็นผู้ทำให้เมืองหลวงนองไปด้วยเลือดเมื่อวันที่สามสิงหาคมคศหนึ่งเจ็ดเก้าสองคำแถลงการของรอชไว้ที่ได้รับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ มาจากท่านเขาหานแอ็กเซลเดอแฟซองได้จุดเพลิงแค้นของประชาชนชาวฝรั่งเศสได้สำเร็จ เหตุการณ์บานปลายจนประชาชนได้ลุกฮือขึ้นต่อต้านอำนาจรัฐเมื่อวันที่สิบสิงหาคมด้วยการบุกพระราชวังตุยเลอรีพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกจำต้องลี้ภัยในสภาคณะปฏิวัติแห่งชาติที่ต่อมาได้ลงคะแนนให้ถอดถอนพระองค์ชั่วคราว และให้พระองค์เสด็จไปประทับที่คอนแวนต์ของนิกายเฟยยองวันรุ่งขึ้นเชื้อพระวงศ์ก็ถูกนำตัวมาไว้ที่ห้องขังของโบสถ์ระหว่างการสังหารหมู่เชื้อพระวงศ์ในเดือนกันยายนเจ้าหญิงแห่งลอมบานถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูบางเอกสารระบุว่าเป็นสนมของพระนางมารีไม่ใช่เจ้าหญิง และพระเสีย รักของเจ้าหญิงถูกเสียบไว้ที่ปลายหอกและตั้งไว้นอกหน้าต่างห้องที่ประทับของพระนางมารีอองตัวแนตไม่นานต่อมาหลังจากที่สงครามได้เริ่มขึ้นสภาคณะปฏิวัติได้ประกาศให้เชื้อพระวงศ์ตกอยู่ในฐานะตัวประกันราวต้นเดือนธันวาคมได้มีการค้นพบตู้เหล็กที่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกใช้ซ่อนเอกสารลับของพระองค์จึงจำเป็นต้องจัดการไต่สวนคดีขึ้นโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้ ท้ายที่สุดทั้งพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก และพระนางมารี อองตัวแนต ถูกตั้งข้อหากบฏหลังฝ่ายคณะปฏิวัติฝรั่งเศส อ้างว่าพบหลักฐานในการหลบหนีรวมถึงการติดต่อให้ราชวงศ์ออสเตรียมาช่วยวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ที่ประชุมใหญ่แห่งชาติลงมติให้ประหารกษัตริย์ส่งผลให้พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ถูกประหารด้วยด้วยกิโยตินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม คศ หนึ่งเจ็ดเก้าสาม กระทั่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมมักซิมิเลียง รอแบสปีแยร์หนึ่งในคณะปฏิวัติได้เรียกร้องกับสภาคณะปฏิวัติแห่งชาติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก ให้จัดการกับราชินีอีกองค์วันที่ สิบสาม กรกฎาคม องค์มกุฎราชกุมารถูกลักพาตัวไปจากพระมารดาและถูกมอบให้อยู่ในความดูแลของอองตวนชิมง ช่างทำรองเท้า และในวันที่ สอง สิงหาคม พระนางมารี อองตัวแนตถูกพรากจากเหล่าเจ้าหญิง โดยนำตัวไปยังทัณฑสถานกรุงปารีสอันหนึ่ง พระนางมารี อองตัวแนต ถูกตัดสินประหารชีวิต ในข้อเป็นทรราช ขั้นร้ายแรงเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม โดยในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีพระนางถูกประหารด้วยกิโยตินและเสด็จจะสวรรคตหลังจากที่ได้ปฏิเสธ จะสารภาพบาปกับบาทหลวงที่คณะปฏิวัติจัดหาให้พระราชกระแสสุดท้ายของพระนางคืออภัยให้เราด้วยเมอร์ซีเยอเราไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากพระนางเผลอไปเหยียบเท้าของเจ้าพนักงานเพชฌฆาตพระบรมศพของพระนางถูกฝังในหลุมฝังศพลามาเดเลนบนถนนองชูสั่งตอนอาเรต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า พระบรมศพของพระนางถู กุดขึ้นมาและถูกย้ายไปฝังไว้ที่มหาวิหารแซงเดนี